โพล่งกับโพล่งไปด้วยกันจะได้สว่างช่วยกัน ไม่ใช่นิ่งนะไม่ใช่ตรงนิ่ง โพล่งกับโพล่งไปด้วยกันเลยนะจะสว่างช่วยกันคลายคลายอยู่ในแง่ไหนมุมไหนไม่ได้ออกคลายออก โพล่งแบบไหม้นั่นแหละ อันนี้เรียกว่าสว่างช่วยกันคลายช่วยกัน นะ แต่ต้องโพล่งแบบไหม้นะ แล้วมันจะไม่ใช่ลักษณะเลื่อนลอยอยู่ในความโพล่งนะแล้วเคว้งคว้างอยู่ในความโพล่งหรืออะไร นั่นโพล่งไปแบบไหม้แบบไหม้ด้วย ช่วยกันโพล่งกับโพล่งไปด้วยกันจะช่วยกันคลายช่วยกันสว่างช่วยกัน มีเก่แง่กี่มุมของกรรมวิบากทั้งหลายก็จะล้างช่วยกันทั้งหมด แบบไม่มีขอบเขตก็ไม่มีขอบเขตไปด้วยกัน แต่แบบไม่คือไม่มีขอบเขต ไม่แค่นี้แค่นั้นไม่แค่อะไรไม่แค่ตรงไหนไม่แค่ตรงอะไร แต่ไม่แล้วก็ไม่มีขอบเขต ไม่แค่ตื่นไม่แค่โพล่ง แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ไม่ในลักษณะปฏิเสธอะไร นั่นคือไม่มีขอบเขต ไม่เนี่ยมันไม่ใช่การปฏิเสธมันไม่ใช่ไม่แบบไปคอย อยู่กับการไม่อะไรอย่างนั้นไม่มีขอบเขตไม่มีขอบเขตไร้ร่องรอย โพร่งแบบไม่ เพราะไม่เองก็ไม่ใช่ไม่อยู่แล้วไงนั่นแหละเรียกว่าไม่ ไม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรอยู่แล้วนะจึงเรียกว่าไม่ ไม่ใช่ตรงลักษณะไม่ใช่ตรงสภาวะไม่ใช่ตรงอาการ มันไม่ใช่ตรงรู้ไม่รู้เรียกว่าไม่ ไม่เนี่ยมันไม่ใช่ตรงอะไรอยู่แล้วหรือไม่มีขอบเขตเรียกว่าไม่ ตื่นคือสิ่งอุปโลกอนุภาพอุปโลกโพล่งคืออนุภาพอุปโลก เป็นสิ่งที่จะ เรียกว่าโปรดไปในโลกธาตุสังสวัฏ เป็นอนุภาพที่ใช้โปรดโพล่งเนี่ย เอินเนี่ยให้เนี่ยโพล่งเนี่ยโพล่งให้เนี่ย แต่แบบไม่ เรียกว่านิโรธกับการโปรดนิพพานกับการโปรดให้เป็นสิ่งเดียวกันไป ถ้าแบบนิโรธล้วนๆไปแบบนิพพานล้วนๆไปก็ตัดเรื่องการโปรดออก สังสวัฏก็ยัง เหมือนกับเป็นสิ่งที่ รอการแก้ไขอยู่ รอการชะล้างอยู่ รอการช่วยยุติให้อยู่นะ โปรด จนโลกธาตุสังสวัฏเนี่ย หมดความแตกต่างด้วยอำนาจโมหะทิฏฐิ นิพพานกับนิพพานไม่ได้กัน เลิกหลง จนสังสวัฏเนี่ยมันเลิกหลง แต่มันยังหลงเป็นตุเป็นตะเป็นนั่นเป็นนี่อะไรมากมายอยู่ก็ต้องมายุติความหลงช่วยมัน โดยนิโรธนั่นแหละให้ ไม่กับไม่ไปด้วยกัน นั่นแหละสยบ โมหะความหลง ระงับดับช่วยโมหะความหลงทั้งหลาย แบบโพล่งกับโพล่งไปด้วยกันเลยมันจะได้ล้างช่วยกันคลายสว่างช่วยกันคลายช่วยกัน จะได้ไม่มีใครที่มันหลงตกค้างอยู่ในแง่ไหนมุมไหนของสภาวะจิตของลักษณะทางนามธาตุ รูปธาตุในนอก แต่โพร่งไปแบบไม่เนี่ยมันไม่มีความเป็นตัวมันเองของในโพร่งหรอกไม่มีไม่เป็น ตัวนิ่งตัวซึมมาใช้ไม่ได้นะ ที่นิ่งๆซึมๆอยู่ใช้ไม่ได้เลย อันนี้โดยเนื้อหาเลย ถ้าไม่สว่างก็มืดไปเลย ถ้าไม่มืดก็สว่างเลย <coughs> โดยเนื้อหาไปเลย แต่มึงแช่มึงงอมก็มืดไปเลยเอางี้ดีกว่าเนาะง่ายๆชัดๆจ้าดีพร่องดีมันก็สว่างไปเลยถ้าไม่สว่างมันก็มืดไปเลยก็แค่นั้นแหละ ง่ายๆสั้นๆพูดเยอะก็เยอะ เกรงใจมากก็ไม่ดีไม่รู้จะเกรงใจตัวไหน ถ้ามัวแต่แช่มัวแต่ซึมมันก็มืดไปเลย ไม่สว่าง ถ้าไม่สว่างมันก็มืดอ่ะ ไม่รู้จะเกรงใจอะไร มันมีแต่โมหะ เกรงใจโมหะเกรงใจความหลง ถ้าตื่นไปเลยโพล่งไปเลยก็สว่างไปเลย ไม่มืด แบบตื่นไปแบบไหม้ไปแบบโพล่งไปแบบไหม้ไปมันก็สว่างเลย ไม่มืด นี่ทำไมสว่างก็มืดอย่างเดียว แช่ซึมบื้อ มืดอย่างเดียว มีอยู่แค่นั้นแหละ ตื่นขนาดไหนก็ต้องตื่นไปแบบไม่แหละตื่นมันไม่ทรงตื่นไม่ขึ้นคานในตื่นตื่นไม่ค้างตื่นตื่นมันไม่เป็นตัวเป็นตนในความตื่น ตื่นสุญญตา เหมือนก้อนภาพความตื่นที่อุปโลกขึ้นมาเป็นสิ่งที่โปรดสองสวัสดิ์ แต่ว่ามันไร้ตัวไร้ตนในความตื่น ตื่นที่ไม่มีเจ้าของในความตื่น ตื่นแล้วแล้ว ตื่นแล้วเลย ตื่นไปแบบไม่ก็ตื่นไม่เอาตื่น เหมือนกับฤทธิ์ไม่เอาฤทธิ์ใช้แล้วก็แล้วเลย พอมันจะแค่นี้ขึ้นมาลุกก็โพล่งขึ้นอีกโพล่งออกอีก พอจะแค่ซึมแล้วก็โพล่งออกอีกนั่นแหละ พอมันจะมืดแล้วก็สว่างขึ้นอีกสว่างออกอีก ที่แบบไม่เนี่ยมันไม่มืดไม่สว่างนะเรียกว่าไร้ร่องรอย นะที่พร่องให้เนี่ยสว่างให้นะตื่นให้นี่เราสว่างให้ แต่แบบไม่เนี่ยรู้ไหมไร้ร่องรอย สว่างที่ไม่ใช่ ตัวตนในความสว่างนะ ไม่ใช่แบบเป็นดวงดวงด้วย แต่ว่าจ้าออกเลยไม่ใช่แบบเป็นดวงดวงมีขอบ เหมือนกับดวงแก้วดวงอะไรนะมันตัวตนในดวง มันยังมี ความยึดความติดในภาวะนั้นแหละมันก็เป็นดวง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  ดวงใสๆนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งใส นะมันมีอุปทานในนิ่ง มันยังนิ่งเอานิ่งอยู่มันก็เป็นดวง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  นั่นแหละเรียกว่าดวงเวรดวงกรรมล่ะ ไอ้ความสว่างนี่ไม่ใช่แบบนั้นจ้าออกแบบไม่มีขอบไอ้ดวงดวงมันยังมีขอบอยู่ ถ้าแบบไหม้นะถ้าแบบไหม้แล้วเนี่ยมันจะไม่มีขอบทุกอย่างยังไม่มีขอบแบบไหม้เนี่ยมันไม่ใช่การเอา ในสภาวะจิตในลักษณะ หรือในการไหม้เองเนี่ยมันไม่ใช่การเอาในตัวมันเองถ้าแบบไหม้แล้วเนี่ย มันจะไม่มีขอบมันจะไม่เป็นดวงเรียกว่าไร้ขอบเขตไม่มีขอบเขต เหมือนกับเมตตาที่ไม่ใช่การเอาในเมตตาเนี่ยเมตตาที่กระจายเป็นในสรรพสิ่งเนี่ย อนุภาพที่มันออกมาเป็นสีชมพูเนี่ยมันจะไม่เป็นดวงมันจะจ้าออก นะ แบบไม่มีขอบเขตแบบไม่เนี่ยไม่มีขอบเขตไปเอง แต่นั้นมันจะไม่อยู่ตรงนิ่งไง ไม่อยู่แค่นิ่งไม่ได้อยู่ตรงนิ่งตรงเฉย แบบไม่เนี่ยมันไม่มีขอบเขตอยู่กับสิ่งใดๆ กระจายออก อย่าให้ไปตกค้างอยู่ในตัวนิ่งนะ อย่าจะเป็นภูมิเป็นภพเป็นชาติใน นี่นั่นก็ต้องตามไปโปรดลำบากอีก เนี่ยไม่อย่างเดียวมัน ออกหมดแล้ว คลายออกหมด ไม่แบบตื่นไม่แบบโพล่งคลายออกหมดแล้ว เอาแบบ ให้มันตรงต่อเนื้อหาที่ใช้งานได้เลย นั่นแหละโพล่งช่วยกันอย่างนั้นแหละโพล่งช่วยช่วย โพล่งกับโพล่งไปด้วยกันอย่างนั้นแหละช่วย ไม่มีใครถ่วงใครไม่มีใครดึงใคร มีแต่สลายความเป็น ใครๆไปด้วยกันนั่นแหละ ออกไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ต้องให้เต็มที่หน่อยออกให้มันกระจายออกมันเต็มที่กว่านี้อีกหน่อย อยู่แค่ ศอกแค่วาอยู่ โพล่งให้มัน กระจายมันเต็มที่หน่อยแค่ศอกแค่วาอยู่ แบบไหม้แบบโพล่งแบบโพล่งแบบไหม้แบบไหม้แบบโพล่งนั้นมันเต็มที่หน่อย มันเลยรูปเลยนามไปหน่อยเลยดินน้ำลมไฟเลยอากาศไปหน่อย ไม่อยู่แค่ศอกแค่วาแค่คืบอยู่ ตื่นอ้อยเยาะอะไรอยู่ ตื่นไม่พอจะโปรดสัตว์ตื่นไม่พอจะล้างตัวมันเอง ตื่นโพล่งตื่นไปแบบไม่แหละมันจะเป็นความตื่นโพล่งไปเอง ตื่นแบบคลายในความตื่นไปพร้อม ตื่นไปแบบไม่นั่นแหละ ถ้าตื่นเอาตื่นตื่นในตื่นแล้วตัวตนมันเยอะ โมหะอุปทานมันจะเยอะ กรรมในความตื่นยึดในความตื่นก็ไม่ไปไหน ตื่นแข็งตื่นค้างตื่นขึ้นคาน ตื่นกรรมตื่นเวรอะไรตื่นที่มันจะกลายเป็นกรรมเป็นเวรขึ้นมา หรือความยึดนั่นแหละ เห็นนักรบไหมตื่นตัวตื่นใจ ตื่นในตื่นอยู่งั้นแหละแล้วก็ ทะเลาะกันฆ่ากันตีกัน ตื่นเวรตื่นกรรม ตื่นแบบมีตัวในความตื่นนะ มันตื่นไปแบบไม่แบบไม่ เนี่ยมันจะคลายจากความตื่นกลายเป็นความโพล่งเรียกว่าตื่นโพล่ง แบบไม่แล้วมันก็ไม่เกาะทั้งความตื่นความโพล่งนั่นแหละ เนื้อเลย ถ้าไม่สว่างก็มืดอย่างเดียว แช่มาซึมอยู่ก็มืดอย่างเดียว กระจายโพร่งออกไปอีกจากตื่นไปอีกนั่นแหละมันจะได้ไกลๆไปหน่อยลุกไล่ขอบเขตออกไปไม่อยู่แค่ตบะฌานญาณ ไม่อยู่แค่สมาธิไม่อยู่แค่สติ มันจะได้ไล่ขอบเขตออกไป จากความเป็นภูมิเป็นภพเป็นชาติตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรกมันมีขอบมีเขตทั้งนั้น มันก็มาจากสภาวะจิตที่ทรงสภาวะจิตนั่นแหละ แบบไหม้ออกไปไม่มีขอบเขตอยู่แค่สภาวะลักษณะทางจิตมันก็นอกเหนือความเป็นภพเป็นชาติเป็นภูมิเป็นชั้น ไม่ใช่การคอยทรงดำรงอยู่มันจะได้รักความเป็นพรหมจนถึงอเวจีมหานรกอ่ะ ไม่ใช่อยู่ที่ละเอียด หรือหยาบหรือปานกลางทางสภาวะจิตสภาวะธรรมไม่ใช่อยู่ตรงที่สภาวะลักษณะอาการ แบบไม่คือไม่มีขอบเขตอยู่แค่อะไรอะไร ไม่ใช่อยู่แค่จิตไม่ใช่อยู่แค่ใจชนิดใด แบบไม่เลยไม่มีขอบเขตไปไร้ล่องลอยไปไม่ใช่อยู่แค่จิตแค่ใจชนิดหนึ่งชนิดใด ที่ว่าอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจเนี่ยเลิกได้แล้ว บอกว่าอยู่ที่ใจมันก็อยู่ที่ใจอยู่เรื่อยๆเป็นภูมิเป็นภพเป็นชาติในจิตในใจอยู่นั่นน่ะ แบบไม่ไปสิจะได้ไม่รูปไม่นามไม่กายไม่จิตไม่นอกไม่ใน ไม่หลงนอกไม่หลงในไม่หลงกายไม่หลงจิต ไม่เองก็ไม่มีความหมายด้วยความเป็นอะไรอยู่แล้วจึงไม่จัดอยู่ในฐานะของความหลง ถ้ามันจะอยู่แค่ตื่นอยู่แค่พ่อมันก็ไหม้ออกไปอีกเอาแบบไหม้ไปอีกอ่ะมันจะได้คลายออกจากอุปทานที่มันแอบเกาะในความตื่นทรงความตื่นความโพล่งอะไร มันจะได้ไล่ล่องลอยไปอีก ทีนี้ก็ใช้อนุภาพเป็นใช้อนุภาพตื่นโพล่งเป็น เป็นคือไม่ติดนั่นแหละ จึงเรียกว่าใช้เป็นแต่ใช้แล้วติดมันใช้ไม่เป็น นั่นแหละโพร่งแค่นี้แค่นั้นของแต่ละความโพร่งนั้นก็แบบไหม้ไปอีกจากโพร่งไปอีกมันได้ไล่ล่องลอยออกไป มันจะได้ใช้โพร่งเป็นนี่คือใช้แบบไม่ติดใช้ เดี๋ยวจะไปโพร่งในโพร่งเอาเวลาเป็นโพรงก็ลอกโพรงก็แตไปเรื่อย นั่นแหละ พอมันจะแค่นั้นลูกก็แบบไหม้ออกไปอีกนั่นแหละมันไล่ล่องลอยไปอีกเหมือนกับว่าขอบเขต